สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยกับเก่ามาเชียร์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็ออกสถานที่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับสถานที่ครับผม
<laughs> อันอยุธยาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อากาศร้อนค่ะท่านผู้ชม ร้อน แล้วก็ เป็นห่าวๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ อยู่บ้านเฮาเป็นจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชมเขาแล้วหมดแล้ว ค่ะบัดนี้ก็สิไปงานทุ่งศรีเมืองดิบัด
งานทุ่งศรีเมืองอุดรเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ งานทุ่งศรีเมือง เอ้าเฒ่าบ่แม่นแล้วหรอบ่
ประมาณหนึ่งถึงสิบนี่แหละน้ำเชี่ยสีดาวพอดี
บ่แม่นแล้ว
<laughs> เอามือนี้ก็อีกมือนึงครับผม
ค่ะ งานทุ่งศรีเมืองแต่กี้น้ำเชียไปดีๆค่ะอยู่อุดรค่ะเป็นตาน้อยๆพู้นน่ะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางเลขพี่จ๋าสาแก้วเนาะค่ะ
ครับผม
เอ่อตามงวดแรกเพิ่นก็เข้าศูนย์หกเต็มๆค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะงวดสองมาเพิ่นหลุดงวดสามมาบ่ได้ตามแม่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเข้าห้าศูนย์เข้าตัวกลับค่ะ
ครับ
ลืมค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ตามลืม
ครับ
ค่ะ เอ่อ งวดนี้ก็ลืมแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้
<laughs>
ค่ะก็ขอบคุณพี่จ๋าหลายๆเด้อค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้เลขเพิ่นบ่หลายเดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ
แมนครับผม
ค่ะเลขบ่หลายค่ะ เลขพี่จ๋านี่เป็นเลขบ่หลายค่ะ อ่าบนรางที่เลขเพิ่น
ครับบนล่าง
ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาให้น้ำเชียร์เด้อค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่จ๋าน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่จ๋าที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขกะ เป็นจังใดค่ะท่านผู้ชมหวยเล่า
ครับ โอ้ลาววัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ
ขอแทรกขอเว้าในเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าน้ำเชียกะบ่มีแนวสิเว้าให้ฟังค่ะ อ่า ให้มันดึกแปดนาทีเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ หวยเล่ากับป้าดพอเจริญศิลป์นี่ แม่นอยู่คักอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอ่า วันนั้น ศุกร์นั้นเพิ่นไปหลักสิบเนาะ
แมนครับผม
แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้หนึ่งหาค่ะท่านผู้ชมยังถือว่าเลขเพิ่นมีแต่ว่า แค่ว่าบ่ได้อยู่หลักหน่วย
แมน
ค่ะโทรไปถามเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมศูนย์ว่าซั่น
<laughs> เพิ่นก็สิ จัดการอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
<laughs>
สี่กับหานี่ครับผม <laughs> เฮ็ดเสียนเพิ่นสองงวดแล้วครับผม
โอ้ ย ค่ะ
สองรอบแล้ว สี่กับหานี่
โอ้ยน้ำเชี่ยอยู่หั่นละโอ้ยโอ้ยอยู่ค่ะหัวขวนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไหมค่ะ
ครับ ครับ
เลขเพิ่นเดินมายาวค่ะพี่น้องจนได้ปลดหนี้ปลดสินค่ะ อันนี้ พี่น้องปฏิถามว่าผู้ใดละปลดหนี้ปลดสิน เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วเพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เรื่องจริงนะพี่น้องเนาะครับ
อุ้ยอย่าว่าแต่ เอฟ ซี ปลดหนี้ซะเถาะเฮาบ่เคยถืกเฮาก็ถืกมึงเนี่ย
ครับ พ่อได้ค่าปลาทู
อาทิตย์หนึ่ง อืม
ค่าไข่คือน้ำเชี่ยวาอยู่ครับผม
อาทิตย์หนึ่งสามเที่ยพุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็บ่แม่นว่าถืกเป็นหมื่นเป็นแสนคือเขาเจ้าเด้อค่ะ อันเพราะว่าน้ำเชี่ยก็โยโย่ <laughs> เรียน
แม่นครับผม
โยโย่ซื้อค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขของพี่จ๋าสาแก้วกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขพี่จ๋าสาแก้วค่ะ
ครับ
เพิ่นให้วิ่งบนรางศูนย์กับเก้าค่ะอ่าสองตัวบนเพิ่นประกบให้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกอ่าเก้าสามเก้าสี่เก้าหกกันหกหนึ่งหกแปดเพิ่นว่างวดว่างหันออกโตกันเด้อน้ำเชี่ยหาศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นกลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าออกอยู่นี่บนรางกลับน้ำถือว่าบ่หลาย
แม่นครับผม
ค่ะ
เลขเพิ่นงามอยู่เด้อครับพี่น้องงามงาม
แม่น ค่ะ อ่า เอาทอแห้งเฮามีแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บวกลบคูณหารก็ให้ได้กำไร
แม่นครับผม
ค่ะ บ่ได้หน่อยก็ให้ได้หลายค่ะอย่าสว่าบ่ไหวดอกเลขหลายจังสีเนาะ
ครับ
ค่ะบ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมคันเลขของพี่จ๋าออกอยู่ในนี้เนาะ
แม่นครับผมบ่หลายพี่น้อง
ค่ะ บนล่างกลับด้วยค่ะ งามเนาะค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามเนี่ยงาม
ตกกันไก่ยพาดเด้อครับผม
แต่ว่าเก้าหกหลายหลายดีเถาหกเก้า
แม่นช่วงนี้เก้าหกดังมากพี่น้องเนาะ
กับศูนย์หก
ครับ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเฮาเนาะ
แม่น
ค่ะ ทะเบียนรถหกแปดทะเบียนรถน้ำเชี่ยวออกปีใหม่ปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับผมปีที่แล้วออกศูนย์หกแปดพี่น้องเนาะ
ศูนย์หกแปดค่ะ
ครับ
อันค่าตะเลียงเจ้าที่บานี้ก็อันไหวแม่ยานางพร้อม เอาแตะเลขทูบป้ายทะเบียนรถเจ้าของกับบ่ซื้อโอ้ยค่ะ
ครับ โอ้เก่ามาเชียร์บ่ได้ตัดพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ห้าแปดหกห้าหกแปดเลยครับเสียดาย
โอ้เสียดายค่ะท่านผู้ชมป้ายทะเบียนรถค่ะ วันจันทร์สู่กันไหมเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเล่า
ครับ
ค่ะ
เอาไก่
<laughs>
แพ็กกระเป๋า <laughs> ข้ามโค้งไว้น้ำกันเด้อครับผม
พอเจริญศิลป์บอกน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าบ่เป็นหยังน้ำเชี่ยเอาไหม
ครับ
มันเข้าอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเพิ่นบอกมาเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่สู่พี่น้องฟังค่ะ
ก็มีหลายเซียนเนาะที่เพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่เด้
ค่ะ
ที่นำเชียร์พารวยได้ตามไม้พี่น้องครับผม
ค่ะ แต่ว่าก็ม่วนเนาะค่ะท่านผู้ชม อันใจบ่เคยคิดว่าสิซื้อจักเที่ยเลขนี่รู้จักแต่เลขไทยเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อมา เห็นพี่น้องเพิ่นขอมาว่าช่องนี้ให้ลงเลขลาวแนะนำเชีย ก็เฮ็ดตามพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแฟนคลับของเฮาถึงเลขไทย อ่าเลขอ่าลาว
ครับ
ก็เลยได้เฮ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เพิ่นก็บอกให้ซื้อพร้อม ก็เลยได้
ครับ
ค่ะยามบ่
<laughs>
ฮะ
ครับพ่อได้รุ่นอยู่ครับผมพ่อได้รุ่นอยู่แต่ละอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ค่ะ
ดีกว่าจะไปถ่าเลขใหญ่สิบห้ามือครับผม
ยามแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ บ่เคยถือก็ถือ
ที่ ครับ
สามมือก็สามมือเนาะ
ครับ เพราะว่าที่ยามเพราะว่ามีเสี้ยนเด็ดๆดัง
ค่ะ
ๆ ที่น้ำเชี่ย
แม่นค่ะ
อ่าตามกับบ่เขาเส้นหนึ่งกับไปเขาเส้นหนึ่งอยู่วนๆอยู่นี่แหละครับ ผม
ค่ะ
ครับ
เอาพี่น้องสิดาดิตกลงว่าสิเลขลาวหรือเลขไทยนี่
เอา
เลขไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเว้าโซกันเลขลาว
ครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเลขงามของพี่จ๋านี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ วิ่งบนศูนย์กับเก้าบนล่างเด้อค่ะ
ครับ
สองตัวบนล่างศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกเก้าสามเก้าสี่เก้าหกกันหกหนึ่งหกแปดกลับด้วยบนล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขพี่จ๋าสะแก้วค่ะ เลขบ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพ่อตามเพิ่นอยู่ด้วย ค่ะ เอา อันน้ำเชี่ยสิแจ้งข่าวในคลิปนี้เนาะ
ครับผม
เอาตามพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกมาเนาะ เลขออกยุขาปูสิว่าเลขพิเศษเนาะค่ะท่านผู้ชม สิบ่ได้พาดหัวขอว่าเลขออกยุขาปูแล้วสิว่าเลขพิเศษพอโยสารคามเนาะ
ครับผม
ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่ต้องไปเว้าเลขออกยุขาดอกน้ำเชี่ยว่าเลขพิเศษค่ะตามนั่นค่ะฟังพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาค่ะ ทุกอย่างก็ฟังเพิ่นเนาะ
ครับผม
เพิ่นสอนให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ ดีเดะล่ะค่ะท่านผู้ชมมีผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนค่ะ แต่ว่ายามด่านั่น <laughs>
<laughs>
ยามด่าเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ยค่ะ บั่นทอนจิตใจมากเลยยามเพิ่นคอมเมนต์ด่า <laughs> เมื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงไปพุ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเว้านัวหัวม่วนโสกันเรื่องเลขลาวเลขไทยให้พี่น้องฟังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขพี่จ๋าเด้อค่ะเลขไทย ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกห้าโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ